ครับตัวต่อ ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถตอนเดียว ที่เป็นรถทำเงิน ให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นั่นคือรถต่อคอก และก็ เปลี่ยน เสริมเพลาเสริมแหนบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อหลังนะครับ เป็นล้อ กระทะผ่า นะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับว่ารถทำเงินจริงๆหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่เพิ่งจะออกจาก โชว์รูมเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าจะรับพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับรถต่อคอกนะครับทำช่วงล่างใหม่นะครับนะครับ เชิญนะครับ ติดตามมาด้วยเลยนะครับ ต่อต่อ ชาแนล นะครับ ครับจากรถตอนเดียวธรรมดานะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราต่อคอกเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ คอกก็จะสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ติดด้วย เลสและก็เหล็กนะครับนะครับ เชิญชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ตอนเดียว Z Edition นะครับ ต่อคอกเสริม แหนบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับ นี้เป็นล้อ กระทะนะครับล้อกระทะผ่าเรียบร้อยนะครับ ดูแหนบนะครับ เสริมแหนบนะครับ ดูช่วงล่างเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างเราสวยงามนะครับ สมบุกสมบันพร้อมลุย นะครับ กับโช้ค ของเราก็จะต่อที่ ไพศาลการยางนะครับ อยู่ที่สลกบาทนะครับ ต่อที่ร้านนี้มั่นใจหายห่วงนะครับทำมาเป็นหลายๆสิบคันแล้ว โดย ทาง ทีมผมได้ ทำหลายคันนะครับ แต่จริงๆนี้ เราจะทำเป็นคอกซิ่ง ด้วยนะครับ โดยเดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งเพิ่มนะครับ ทำจากตอนเดียว รีโว่ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ สวยงามนะครับ เมื่อกี้เห็นช่วงล่าง สวยแล้วก็ทนทาน พร้อมลุย งานสมบุกสมบันไม่ต้องห่วงนะครับ รถต่อคอกเสริมแหนบเราสามารถทำเงินให้กับลูกค้าได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ